สวัสดีค่ะ ชาว Lovely Roblox วันนี้เนี่ยเรามาเก็บตกงานลอยกระทงใน map city banna มันก็จะมีจุดขายกระทง แล้วก็จะมีป้ายอะไรบางอย่างด้วย ลอยกระทงด้วยความศรัทธา เก็บกระทงเดี๋ยวโดนบาทา เป็นป้ายเกรียนๆอีกเช่นเคย แต่ก็ถูกของเขานะคะ เราต้องช่วยกันดูแลรักษาแม่น้ำลำคลอง มันก็จะหน่วงๆหน่อยนะคะ นี่ขนาดเน็ต สิบห้า เมกนะ โอเค ไม่ obby บนกระทงแล้ว ว่ายไปเลย ง่ายกว่าค่ะ มาถึงแล้วเกาะกระทงเนี่ยก็จะมีเวทีประกวดนางนพมาศ ว้าว เธอคนนั้นเนี่ยที่เต้นอยู่น่ารักทีเดียว เนื่องจากตอนแรกเนี่ยมา standby คืนวันอาทิตย์ city banna ก็ยังไม่อัปเดตงานลอยกระทงนะคะ ด้วยเหตุนี้ก็เลยมาย้อนหลังสักหน่อยค่ะ เพราะว่าปีก่อนเนี่ยก็มา นี่พี่ก็เลือกกระทงมาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะลอยน้องลงไปในน้ำเลย แล้วดูสิ แตงกวาพอตเตอร์จะลอยกระทง ทำไมดันลอยตัวเองซะงั้น เรียกได้ว่าพอลอยเสร็จแล้วเนี่ยก็เก็บกระทงหรือไม่ก็เก็บเหรียญในกระทงได้ไปในตัวเลยค่ะ สำหรับวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะคะ ก็ต้องขอโทษน้องๆ เอฟ ซี ที่จะตามพี่เข้ามาในแมปด้วย ช่วงนั้นเนี่ยพี่ปวดฟันนะคะ ช่องนี้เนี่ยอาจจะไม่เน้นมากค่ะ เพราะว่าต้องดูแลช่องหลักเอาไว้ก่อนนะ แต่เอาเป็นว่าถ้าใครอยากจะเป็นกำลังใจให้ทำต่อเนี่ย ก็ฝากติดตามและกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะคะ